มาดูคนที่มีลายมือเส้นตัดแต่ว่า เขาจะมีเส้นตัดแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่าคนเส้นตัดเนี่ยจะเป็นคนพูดตรงใช่ไหม พูดตรงพูดจาผงผางใจคิดยังไงพูดอย่างนั้น แต่ว่า เขามีตรงนี้จ้ะ เขามีเส้น สมองที่คิดถึงแต่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว และเขามี เส้นบางๆขึ้นไปอย่างนี้เนาะ ไปถึงเส้น เนินพฤหัส ตรงนี้นะจ๊ะ ทั้งหมดนี่ก็จะหมายความว่า เวลาเขาพูดอะไร เขาทำอะไร เขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยับยั้งชั่งใจได้ และจะไม่ทำให้ คนอื่นทุกข์ใจเพราะคำพูดเขานะจ๊ะ คือเขาจะเป็นคนที่คิดก่อนพูดจ้ะ